ลูกหลานพญานาคนะคะลองสังเกตตัวเองให้ดีๆนะคะใครที่นั่งสมาธินะคะเวลาที่ฝนตกเนี่ยนะคะลองไปสังเกต ตัวเองนะคะว่าใจเราจะรู้สึกสบายนะคะแล้วก็จะรู้สึกว่ามีสภาวะธรรมอะไรดีๆเฮ้ยทำไมมันเข้าสมาธิได้ลึกอะไรแบบประมาณอย่างเนี้ยพี่มินก็เคยเป็นตั้งแต่ตอนที่ปฏิบัติตอนแบบสาวๆแล้วแหละนะคะเนี่ยแหละก็คือ มันจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราวิ้งเลยอะนะคะแล้วก็นั่งได้นานนานกว่าเวลาที่กำหนดไว้อีกนะคะแล้วก็คุยกับหลายๆคนนะคะที่เขาก็นับถือมาทางสายพญานาคนะคะหรือเทวดาพญานาคเหมือนกันเขาก็จะบอกว่าใช่มันเป็นอย่างนี้ถ้าเราคิดแบบไปในทางวิทยาศาสตร์มันก็เป็นเรื่องของอุตุสัปปายะนี่แหละอุตุก็คืออากาศอะนะคะบางคนก็ชอบอากาศฝนตกนะคะถ้าเกิดแบบฝนตกเราจะนอนหลับเพลินเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะมันเย็นมันไม่ร้อนนะคะมันก็เนาะมันก็พูดง่ายๆแต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบว่าสัมผัสไปได้ลึกกว่านั้นเนี่ยจะรู้สึกว่าเลยว่าน้ำเนี่ยให้พลังงานนะคะกับคนที่เป็นลูกหลานพญานาคและมันมีความผูกพันกับน้ำถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยจะกลัวน้ำ นะคะคือบางคนที่กลัวน้ำเนี่ยเพราะว่ากลัวความเป็นพญานาคคือแปลว่าเคยเป็นพญานาคนั่นแหละแต่ว่าไม่อยากเป็นพญานาคแล้วนะคะก็เลยรักษาศีลเพื่อที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์มันเลยมีความกลัวน้ำขึ้นมานะคะ แต่ว่านะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เคยคลุกคลีอยู่กับน้ำเนี่ยนะคะน้ำจะให้พลังงานนะคะน้ำจะให้พลังงานอย่างมากๆเลย ที่เขาเนาะที่เขาแนะนำว่าลูกหลานพญานาคควรมีบ่อน้ำควรมีอะไรอะไรแบบเนี้ยนะคะก็เป็นไปตามหลักของพลังงานเนี่ยแหละว่าพลังงานอะไรให้ ผล นะคะหรือว่าช่วยส่งเสริมสนับสนุนดวงชะตานะคะดังนั้นนะคะก็ลองปฏิบัติธรรมดูนะคะเวลาฝนตกอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่านะคะ มันจะง่วงหน่อยบางคนก็จะง่วงมากก็พยายามก็แล้วกันนะคะถ้าเกิดง่วงมากก็ไปเดินจงกรมนะคะซ้ายขวาซ้ายขวาให้อยู่กับเท้าซ้ายเท้าขวาอะไรแบบเนี้ยนะคะถ้าเกิดเห็นได้มากกว่านั้นเห็นอาการเคลื่อนไหวของเท้าอะไรแบบเนี้ยนะคะเห็นอาการของธาตุสี่หรือน้ำลมไฟก็จะยิ่งดีเลยค่ะนะคะก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยก็แล้วกันนะคะปลอดภัยจากภัยทางน้ำนะคะแล้วก็ปลอดภัยจากอัคคีภัยรวมถึงปลอดภัยจากภัยทุกๆชนิดเลยนะคะภัยเหตุเครื่องบินตกอะไรแบบเนี้ยนะคะแบบเนาะมันน่า ยังไงอะมันน่าสลดมากเลยนะคะก็ดังนั้นนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะคะแล้วก็มีความปลอดภัยจากทุกข์ทั้งหลายก็แล้วกันนะคะ